รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาของกรมทางหลวงชนบท พร้อมรับฟังความต้องการของประชาชนในการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่ง เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุป โครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาของกรมทางหลวงชนบท โดยมีนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวต้อนรับ และนายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวรายงาน พร้อมทั้งมอบนโยบายให้กรมทางหลวงชนบทดำเนินการออกแบบภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาในอนาคต พร้อมขยายถนนต่อเชื่อมสะพานให้มีขนาด สี่ ช่องจราจร หลังจากนั้นได้พบปะกับประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินทางสัญจรในพื้นที่ รวมทั้งภาคขนส่งเพื่อสนับสนุนในด้านพาณิชยกรรม อุตสาหกรรม การบริการ และการท่องเที่ยวของจังหวัดนายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่ากรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชน รวมถึงการยกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตของประชาชน กรมทางหลวงชนบทจึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา อำเภอกระแสสิน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง เพื่อให้สอดรับกับนโยบายโครงการนี้มีจุดเริ่มต้นบริเวณทางแยกจากถนนพทสี่ศูนย์ศูนย์สี่ กิโลเมตรที่สามบวกสามร้อย บ้านแหลมจองถนน ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง วางแนวข้ามทะเลสาบสงขลาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และมีจุดสิ้นสุดที่ถนนอบจสงขลา บ้านแหลมยาง ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา รวมระยะทางทั้งสิ้น เจ็ด กิโลเมตรโดยสะพานมีขนาด สอง ช่องจราจร สามารถขยายเป็น สี่ ช่องจราจรได้ในอนาคต และมีรูปแบบสะพานที่เหมาะสม คือสะพานคานขึง และสะพานคานคอนกรีตรูปกล่องความหนาคงที่ ซึ่งสถานะปัจจุบันได้ออกแบบแล้วเสร็จ และผ่านการพิจารณาเห็นชอบรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้กรมทางหลวงชนบทจะดำเนินการขอรับการสนับสนุนงบประมาณค่าก่อสร้างต่อไปซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี โดยมีมูลค่าโครงการ ส สี่พันหกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท นายอภิรัตน์กล่าวต่อว่า โครงการนี้สามารถลดระยะการเดินทางได้มากกว่า แปดสิบ กิโลเมตร หรือลดระยะเวลาในการเดินทางได้ประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งจะรองรับถนนเพื่อการท่องเที่ยวโดยรอบทะเลสาบสงขลา พร้อมทั้งสนับสนุนและอำนวยความสะดวกด้านพาณิชยกรรม อุตสาหกรรม ส่งเสริมการขนส่งโลจิสติกส์ เพื่อเชื่อมโยงทะเลอันดามันกับอ่าวไทย ทั้งนี้โครงการดังกล่าวสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ช่วยลดอุบัติเหตุให้กับผู้ใช้ทางอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน